อืมนัวคักนัวแน่เลยอะ ค่ำๆง่ายๆอีกแล้วละจ้ะ ดับคาว ผักบุ้ง ผักบุ้งเจ้าประจำ พริก กระเทียม รากผักชี มะนาว น้ำปลา น้ำตาล แซ่บ น้ำจิ้มสุดแซ่บนัวคักนัวแน่ แซ่บ แซ่บ ร้อย แซ่บแซ่บ แซ่บเลยจ้าแซ่บเลยจ้า ร้อนๆแบบนี้แหละ แซ่บคาครกเลยบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อืม ไหล ผักบุ้งร้อนๆโอ้ น้ำจิ้มแซ่บๆ แซ่บๆจ้า อืม อืม เยี่ยม